วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการคิวทุกคนใน map นะครับ เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ ตายไปซะ เฮ้ยไอ้นั่นที่ โอ้โห มัน มันตีผม มันจะตีผมเหรอ มันจะตีผมเหรอเฮ้ยผม เอ้าเขาตีผม ถือว่าตีแล้วนะ ถือว่าตีละ <laughs> ตูมตูม แล้วพลังขึ้นเตาตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดอยู่ โหดอยู่ นี่ นี่ หาย หาย โอ้โห ผมจะทดสอบ damage ก่อน ตูมตูมอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหม ไม่เอาก็ต้องเอา จะหนีได้ไกลสักแค่ไหน โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่กับ Light Oak Na Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม glue piece กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการคิวทุกคนใน map นะครับ โดยที่ผมจะไม่ได้เจอใครแล้วผมก็จะคิวอย่างเดียวเลยนะ ผมก็จะทำเป็นยืนอยู่ข้างๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ตีผมผมก็จะไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาตีผมผมก็จะคิวเขาทิ้งเลยนะครับ โอเค แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ย ตอนนี้ผมเวล สองพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ stat ของผมผมอัพ Devil Fruit จนจะเต็มแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมไปให้ดูคลิปที่แล้วก่อนว่าผมเลเวลเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันในคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วของผมก็ เป็นเลเวล ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นมาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วผมก็มาทำคลิปบอกจุดฟาร์มเลเวลเลยนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไป เริ่มทำภารกิจนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง สองหมื่น sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเค อย่างแรกผมก็ต้องบินก่อนนะ ผมต้องไปหาคนก่อน คืออยู่บนนี้ไม่น่า มันไม่น่าจะมีนะคุณผู้ชม เฮ้ย คน คนมาอยู่ตรงนี้เต็มเลย แต่ตรงนี้เป็น safe zone นะ เราไม่สามารถคิวอะไรเขาได้ ซึ่งผมก็ต้องออกไปที่อื่นก่อน เฮ้ย คุณผู้ชมจังหวะนี้ผมเจอคน เฮ้ย หวัดดี เฮ้ย เขาหนีผม <laughs> โอ้โห เขา เขาใช้อะไรก็ไม่รู้บินขึ้นไปแล้ว โอเค เฮ้ย ข้างบนเหมือนจะมีคนนะครับ เฮ้ย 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 นั่นคน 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 ผมจะไปยืนอยู่ที่นี่นะ หวัดดีเพื่อน ผมขอตีเขาสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย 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 เขา damage มันโดนผม งั้นผมตีเขาเลย ตูม ตูม <laughs> โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เขา เขาน่าจะหัวร้อน เขาไปเกิดไหนก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปคนต่อไปเลย ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เขาตั้งใจจะตีผมหรือเปล่านะ เกาะนู้นดูเหมือนว่าจะมีคนไหม เฮ้ย ทำไมแมปนี้มันไม่ค่อยมีคนเลย โอเค เฮ้ยเกาะเกาะนี้ไม่มีคนโอเคครับคุณผู้ชมมาอยู่กันในอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เซิร์ฟนี้ก็ดูเหมือนว่าคนจะหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมบินหาก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนเห็นแวบๆยังไงอยู่อยู่นั่นไงอยู่นั่นไงนี่กำลังต่อสู้อยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเขาตีบอสเฮ้ยเขาเขากำลังสู้กัน เอาเอาหวัดดีเพื่อนเอา เขาเขาจะตีผมไหมนะ ตีไหมไม่ไม่ตีเฮ้ยเขาใส่เสื้อคัชชาด้วย เขาใส่เสื้อพี่คัชชา เอาเอาใครตีมีคนปล่อยสายฟ้าคนนี้มันเขาจะตีผมไหมเฮ้ย ใครอ่ะผมไม่รู้ว่าใครตีผมแล้วอ่ะไม่ไม่คิวไม่คิว อ่ะไม่คิวเดินเดินดีๆเนี่ยเดินดีๆเอ้ยเขาเขาดูเหมือนว่าเขาจะหนีผม โอ้ยเขาเขากลัวผมขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอตายไปซะ เออผมผมไม่คิวเขาไม่คิวไม่คิวไม่คิว ไม่คิว ไม่คิวเนี่ยเนี่ย โอเคจังหวะนี้โอเคเขาเขาน่าจะไม่กลัวผมแล้วเฮ้ยไอ้เอาไอ้นี่เอาฆ่าเอา เอาเฮ้ยไอ้นี่มันมาฆ่าเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บได้ได้ได้เดี๋ยวผมบินไปเกาะนั้นก่อนเดี๋ยวต้องไปล้างแค้นก่อน เอามังกรดันปีกหักโอเคครับกลับมาที่เกาะเดิมนะครับดูเหมือนว่า จะไปมีฝูงนกฝูงนกบินมาเกาะนี้แล้ว เฮ้ยไอ้นี่ไงจำได้จำได้ไอ้นี่เลยจำได้เลยจำได้เลยจำได้เลยนี่เลือดเหลือเท่านั้นอะเลือดเหลือเท่านั้น โอ้ เอามันมันตายหรือยัง หรือว่ามันบินมันมันมันน่าจะบินหนีไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมไปที่อื่นกันก่อนไอ้ลงมาแล้ว สวัสดีเพื่อน เขาจะตีผมไหมสวัสดี เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้นั่นที่โอ้โหมันมันตีผมมันจะตีผมเหรอมันจะตีผมเหรอเอ้าเอ้าเพื่อนตายเพื่อนคนนี้ตายไปด้วยเอ้าไอ้นั่นมัน warp เอาไอ้นั่นมัน warp มันเร็วมาก ผมต้องรีบ set spawn ก่อน set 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 กดกดกดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เลือดผมเหลือต่ำมาก อิบเอ้า โอ้โห เขาใช้ผลสายฟ้าตื่นมาตีผม โอเคนี่เหรอนี่เหรอ นี่แน่ อุ้ยเลือดเขาลดแค่ครึ่งเดียวเขาโหดอยู่นะ ไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีติด skill อมตะอยู่ เอ้ย E มาสักที skill skill E นะครับมันคือแรงสำหรับผมเลยนะผมโดนเขาปิดฉากแน่ ผมต้อง พี วี พี กับเขาก่อน ชึบ เอาได้ได้ได้อือหืออุ้ยเขาแรงอยู่ผมไม่เก่งดาบโอ้โห เออผมผมสู้เขาไม่ไหวจังหวะนี้นะครับเรามาอยู่กันในอีก map หนึ่งนะครับซึ่งจะมีคนตีเราไหม เอ้า เอ้า เข้าใจผล ผลอะไรก็ไม่รู้ เอาได้ ได้ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เขาโลเลเวลสาม โอ้ ผมตีเขาไม่ได้ sorry โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีคน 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 เขาจะตีผมไหม เขาจะตีผมไหม เอ้ย ตีมาหน่อย ตีหน่อย ตีเราหน่อย โอ้โห คือผม เอ้า เขาตีผม ถือว่าตีแล้วนะ ถือว่าตีละ <laughs> ตูม ตูม แล้วพลังขึ้นเตาตูม สวัสดีเพื่อน อีเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจจะตีผมหรือตีบอสนะ เขาน่า น่าจะตีบอสหรือเปล่าไม่รู้ จังหวะนี้ผมจะคิว คิวทุกคนแล้ว ผมจะไม่สนแล้วว่าใครเป็นใคร คิว คิว คิวให้หมด คิวให้หมด เจอใครผมจะคิวให้หมดแล้ว คิว ไอ้คิงนูบไปฆ่ามันอย่ามาตีผม เฮ้ย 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 โหดอยู่ โหดอยู่ นี่ นี่ หาย หาย โอ้โห โอ้โห หายหมดดง ดี ไอ้นี่มัน มันเป็นอมตะนะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่คนที่ ที่เราเพิ่งฆ่าไปนี่เอง เอ้ย ขอโทษ ขอโทษ มา ไอ้คนนี้ เขาดูเหมือนว่าเขาจะไปเดินไปไหนนะครับทุกคน เอา บินไปเลย ผมจะทดสอบ damage ก่อน ตูม ตูม เฮ้ย ผม ผมแรงมากเลยนะ โอเค ผมจะฆ่าทุกคนแล้ว หมดอมตะแล้วสินะ นี่แน่ โอเค เอ้ย ผล ผลนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ ผลมังกร นี่แน่ นี่แน่ เปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหัน ผมจะคิวทุกคนแล้ว คิวทุกคน คิวทุกคน เอาจังหวะนี้มีคนสู้กัน ผมต้องใช้ดาบบ้าง ใช้ดาบบ้าง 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 ใช้ดาบ มาดวลดาบกัน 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 มาดวลดาบ โอ้โห ดาบดาม ผมไร้ damage นี่นี่ นี่ผมต้องใช้ผลนะ ผมถึงจะโหดอยู่ คนเดิม เอาอีกรอบไหม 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 ไม่เอาก็ต้องเอา เอาจังหวะนี้ ไอ้ ไอ้นี่ก็ไล่ตีจัง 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 นี่ผมจะฆ่า ฆ่าทุกคนแล้ว มา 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 อย่าหนี อย่าหนี ไอ้ ไอ้ตัวเดิม เฮ้ย ไม่ตาย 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 ต้องเอาให้ตาย แล้วเอาให้ตาย นี่ นี่ โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้โห เขาหนี หนี หนี จะหนีได้ไกลสักแค่ไหนเชียว นี่แน่ ลาก่อนเพื่อน โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่แน่ นี่แน่ โอเค สวัสดีครับ เอาหายสอง